สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกค น ก็มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เนาะที่เจสซี่ได้อ่านใช่ไหมคะว่าเจสซี่หายไปไหนแล้วก็ไม่ลงคลิปเลยคิดถึงนะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามีคลิปน่ารักน่ารักของเจสซี่กับน้องแมวนะ วันนี้เจสซี่มาส่งแม่จอยมาหาหมอที่เชียงใหม่นะคะ แล้วเรามาเจอใคร
ต้าวดำ
ต้าวดาวเป็นใคร
เป็นแมวค่ะแมวดำ
เป็นแมวที่เขาอยู่ในมหาวิทยาลัยนะคะ น่ารักมากแล้วก็มีคนดูแลเรียบร้อยค่ะ
อืม
มีข้าวให้กิน เดี๋ยวเราไปดูความน่ารักของน้องกัน
อืม
พี่เจสซี่ซื้ออะไรมาให้ผมครับ ไม่กิน โอ้ย วันนี้มาเจอเต้าดำ เขาชื่อเต้าดำอ๋อนี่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 เดี๋ยวดิ อ่อนมาก
ยังเก็บคลิปที่ให้เรามาเลย
ไหน ไปเซเว่นแล้วก็ไม่มี <laughs> ไม่ม
อะไรสักอย่าง
ี อาหารเปียก <laughs> ไม่มีอาหารเม็ด แม้แต่ปลากระป๋องก็ไม่มีค่ะ เป็นเซเว่นเล็กๆในมหาลัยเนาะ ไม่เล็กจังเลย ยังจำได้ใช่ไหมฮะ ยังจำได้ ยังจำกันได้อยู่เลย
แค่มันอะ
<laughs> แก้มเยอะ
เหมือนนั้นเลยอะ
เป็นแมวที่อารมณ์ดีมาก ดูหาง สะบัดสะบัด <laughs> อย่าไปจับหางน้อง เขากำลังมีความสุข ไม่ได้ทำหมัน ยังมีไข่อยู่เลย เนี่ย เดี๋ยวให้ดู เปิดสิ
ไม่ไป ดูของเขาทำไมหนู
เปิดสิ น่าจะยังไม่ได้ทำหมัน เอ๊ะ <laughs> เห็นแบบแพรม
สวย
ๆซื้อตรงไหน แล้วผมไปทำอะไรมา
กัดสีผมมา
เพื่อ
ความสวย
มันสวยเหรอ ถามก่อน
เดี๋ยวอันนี้กัดผิดพลาดเดี๋ยวต้องกัดอีกรอบสองรอบ
กัดแล้วทำไมมันไม่เป็นสีขาวอ่ะ
มันยังไม่เป็นสีขาวมันเฮ้ยเป็นผมหนูมันงออ่ะ
ผมแตกแล้ว คือตอนนี้ปิดเทอมแล้วเปิดอีกที
ใช่ เป็นที
สิบห้า
สิบห้าใช่
พฤศจิกา ก็เลย
ประมาณหนึ่งเดือนเหรอ
ก็เลยทำผมได้นะ เจสซี่ครั้งนี้เล่นใหญ่ค่ะ กัดสีผม แล้วก็จะย้อมผม ใช่ไหม เดี๋ยวแม่จะฟ้องครู
ฟ้องคนไปเลย
จริง
เพื่อนหนูยังกัดเลย
ไม่จะฟ้องครูแหม่มนะ
แบบไหนอ่ะ
<laughs> ครูเลยนะครูหน่อย ตอนนี้นะคะเราก็ได้อาหารของเต้าดำมาแล้วนะคะ ไปตามหาซื้อมาให้จนเจอ แล้วเราก็เจอน้องนอนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ